เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงของการประกวด Miss motor show 2020 ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการที่จะประกาศผลกันว่าสำหรับในปีนี้ค่ะ ใครจะได้รับตำแหน่ง Miss motor show 2020 ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญสาวงามทั้ง 3 หมายเลขของเราที่ผ่านเข้ารอบค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ หมายเลข 4 นางสาวนารีรัตน์รสหวานหรือว่าคุณจี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ ได้รับเป็นรางวัลสายสะพายพร้อมกับเงินสดนะขอไปค่ะเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาท ซึ่งเธอก็คู่ควรแก่การได้รับรางวัลนี้จริงๆนะคะ ผิวดีมากๆนะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเราให้เกียรติถ่ายรูปกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งด้วยค่ะ น้องตูมตามประกบได้เลยนะคะ เอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตำแหน่งแรก เรามากันที่ตำแหน่งต่อไปค่ะซึ่งสำหรับตำแหน่งต่อไปนะคะที่ฉันจะประกาศค่ะจะเป็นตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ2นะคะของ Miss Motor Show 2020 ค่ะ ซึ่งผู้ที่จะได้รับตำแหน่งนี้นะคะจะได้รับเป็นสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทค่ะ และสำหรับผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 8 นางสาวอิสริยาพรเด่นดวงหรือว่าคุณตั๊กค่ะยินดีด้วยค่ะ รับสายสะพายนะคะพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทค่ะ โอ้โหนะคะตื่นเต้นดิฉันบอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากนะคะ ยิ้มสวยๆมองกล้องของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้เราประกาศไปแล้วทั้งหมด2ตำแหน่ง นั่นหมายความว่า เหลืออีก2ตำแหน่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญผู้เข้าประกวดอีก2ท่านก้าวมาข้างหน้าพร้อมกันค่ะ จับมือกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะจับมือกันให้ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรางวัลที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนะคะเป็นรางวัล ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Miss Motor Show 2020 และหมายความว่าอีกหนึ่งท่านที่ไม่ได้ประกาศชื่อนะคะก็จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนั่นเองค่ะ และสำหรับผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวด Miss Motor Show 2020 ในปีนี้ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 4 นางสาวนารีรัตน์รสหวานหรือว่าคุณจี้ค่ะยินดีด้วยนะคะและแน่นอนว่าอีกหนึ่งหมายเลขนะคะหมายเลข2ค่ะก็ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ1นะคะคุณเกษราหลอดศิลป์หรือว่าคุณขนมจีนค่ะยินดีด้วยทั้ง3หมายเลขนะคะผู้ที่ได้รับตำแหน่งของเราในวันนี้ค่ะ โอ้โหนะคะผู้รางวัลชนะเลิศของเราเนี่ยก็ได้รับเป็นสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทค่ะ แต่ตอนนี้ให้ทาง สื่อมวลชนของเราได้เก็บภาพกันนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะหมายเลข2ของเราค่ะก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะซึ่งจะได้รับเป็นสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทค่ะ ยินดีด้วยกับ3หมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านคณะกรรมการของเราทั้ง3ท่านค่ะซึ่งให้เกียรติมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีกับผู้เข้าประกวดของเราเนี่ยผู้ได้รับตำแหน่งทั้ง3ท่านนะคะเรียนเชิญท่านอาจารย์เบียร์สบายพุงค่ะเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จักริดแก้วประเสริฐนะคะแล้วก็เรียนเชิญคุณเนมธัญดากันภัยเพื่อนค่ะแล้วก็เรียนเชิญนะคะสำหรับทีมงานของผู้จัดงานทุกท่านนะคะให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยกันกับผู้ที่รับตำแหน่งของเราในปีนี้ค่ะเชิญค่ะ ต้องขอบพระคุณนะสำหรับ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้สละเวลาให้เกียรติมาร่วมตัดสินนะคะในการประกวด Miss Motor Show 2020 ในครั้งนี้ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์เบียร์สบายพุงค่ะประธานคณะกรรมการและผู้จัดการดาราและจัดหานักแสดงค่ะขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จักริดแก้วประเสริฐนะคะผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Supranational Thailand จังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดสงขลาค่ะและก็ขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งท่านก็คือคุณเนมธัญดากันภัยเพื่อนนะคะรองอันดับ1 Miss Tiffany Universe ประจำปี 2019 ค่ะ ขอบพระคุณทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณด้วยสำหรับผู้บริหารของเราค่ะคุณทูบทิพย์มีเจริญนะคะผู้จัดการร้านค้าสัมพันธ์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชที่ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ในช่วงนี้เดี๋ยวทั้ง3หมายเลข3ท่านนะผู้ที่ได้รับตำแหน่งของเรายังคงอยู่บนเวทีค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารของเราพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ให้ทั้ง3ท่านของเรานะคะผู้ที่ได้รับตำแหน่งได้โพสต์สวยๆให้สื่อมวลชนของเราได้เก็บภาพสักครู่ วันนี้งดงามมากๆเลยจริงๆนะคะ ยินดีด้วยสำหรับ3ท่านด้วยนะคะ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้ของเราเนี่ยก็ได้ครองไปถึง2ตำแหน่งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ชนะเลิศ Miss Motor Show ประจำปี 2020 แล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งตำแหน่งนะสำหรับ Miss ผิวสวยหน้าใสนั่นเองค่ะ เราให้ทาง สื่อมวลชนพี่ตากล้องของเราได้เก็บภาพสวยๆนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาร่วมกิจกรรมนะมาร่วมเชียร์มาร่วมส่งกำลังใจให้สำหรับผู้เข้าประกวดของเราแต่ละท่านนะวันนี้ก็ถือว่าบรรยากาศอบอุ่นมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณสำหรับสาวงามของเราที่ร่วมประกวดทุกท่านด้วยบางท่านอาจจะพลาดรางวัลไปนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะถือว่าวันนี้ต้องขอบพระคุณที่มาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะต้องขอบพระคุณด้วยสำหรับทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า Nakhon Si Thammarat นะคะที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับค่ายรถยนต์ต่างๆด้วยนะคะที่วันนี้ค่ะจับมือกันมานะคะออกบูธกิจกรรมกันนะคะพร้อมกับมีแคมเปญพิเศษให้ทุกๆท่านภายในงานนี้ด้วยค่ะ สวยงามมากๆจริงๆนะคะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยินดีด้วยมากๆนะคะขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าแล้วก็รวมไปถึงค่ะสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่วันนี้มาร่วมกิจกรรมของเราค่ะแน่นอนว่าสำหรับในวันนี้นะคะจบลงไปเรียบร้อยแล้วกับการประกวด Miss Motor Show 2020 ส่วนดิฉันธัญนันท์สุวรรณจันทร์ค่ะก็หมดหน้าที่สำหรับการเป็นพิธีกรในวันนี้แล้วนะคะยังไงต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนสำหรับปีนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ปีหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ